สว <ame> ัสดีค่ะสองขาวสวัสดีค่ะในน้ำตัวเล็กๆสวัสดีค่ะคริสนะคะเออเออเออยังคลิปตัวค่ะสวัสดีค่ะออมนะคะระบบเป็นคริสค่ะจากเรื่อง Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะนั้นสวัสดีค่ะการนะคะรับบทเป็นโฟกนะสวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะวันนี้เนอะเปิดกองให้พี่ๆได้มาชมเป็นยังไงบ้างกับซีนเมื่อกี้ เขินไหมเขินโอ้โหกล้องเยอะมากเธออ้าวนึกว่าเขินเราเขินพี่เหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งจีบกันดีเราอะยังไงเป็นยังไงบ้างพี่ออมก็ตกใจค่ะพี่ตกใจเพราะว่ากล้องเยอะมากรู้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้มีคนมาเยี่ยมชมแต่ตอนแรกเราก็แบบต่อบทกันเนาะแล้วสักพักนึงเราไม่ทันสังเกตหันไปที่ปึ้งปึ้งเลยแบบอู้เต็มไปหมดอะผมเป็นยังไงบ้างคะก็เหมือนพี่ออค่ะแบบ คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวมีคนมาใช่เราไม่คิดว่าเยอะเท่านั้นที่อ่านไปอะปุ๊บเยอะมากเลยก็ติดเต้นค่ะนี่บอกว่าพี่พวกพีพีนี่แทบหยุดหายใจเลยนะซีนเมื่อตะเกียร์หนูก็หยุดอยู่นะหนูกับพวกหนูก็หยุดหายใจแล้วก็มึนเลยได้ค่ะอ่ะอ่ะแล้วตอนนี้เรียกว่าโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำแล้วเนาะอ่ะใช่ค่ะเลยกี่คิวเลยกี่คิว ถ้าตามเบรกดาวที่เราได้เนาะจริงๆเหล Q, <ก>ืออีกสองคิวก็ปิดกล้องแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมากเ <c> ร <oughs> ียกว่าตอนนี้ก็มาหมดแล้วทั้งก็แบบว่ากำหนดการฉายหรือว่าช่องทางการรับชมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะผลงานเรากำลังจะได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้วละ่ะค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเอาโฟกัสก็รอคอยมาแบบหลายปีอยูงง่เหมือนกันนะสองปีได้ไหม,มประมาณก็สองปีกว่าเป็นไงบ้างการเดินทางของเรามาถึงตรงนี้ละ ดีใจก็ยังคงำเดิมว่าแบบดีใจที่อยู่ถึงตรงนี้ใช่แล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนก็ยังรอเราสองคนเนาะคนที่รอก็แบบเออขอบคุณที่อดทนรอพวกเรานะคะแล้วก็ดีใจที่แบบดีใจที่มีคนเริ่มเริ่มมาแบบสนใจเราบ้างแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราตั้งใจเต็มที่มากๆแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของพุกด้วยก็ ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดประการใดหรือเปล่าแต่ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องแรกสําหรับเป็นการเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวเอกของออมเหมือนกันก็ก็ก็น่ายังตื่นเต้นอยู่เลยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากแบบว่าัวาเล็กๆแบบพวกเราด้วยนะคะโอ้ดีใจหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายตอนการตลอดการเดินทางมาจนถึง การจะลงสนามจริงเราก็ยังเป็นอ n foil อยู่มีใจอยู่แล้วใช่คือเราก็แบบพูดกันตลอดคือว่าแบบอมก็บอกน้องว่าเอออมพิชเฟชเชตนะที่ยังเป็นน้องอยู่เพราะว่าเราแบบไม่ต้องปรับไม่ต้องจูนกันเยอะเลยเพราะว่าเราแบบใช้เวลาด้วยกันแบบค่อนข้างที่จะพอสมควรเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่นานขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่น้อยเลยสําหรับการแบบรู้จักคนคนนี้ใช่ก็อย่างที่บอกไปตลอดว่า ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะตรงนี้ไม่ใช่พี่ออมมันจะเป็นใครนะก็ด<ม>ีใ,ใจที่มีพี่ออมเป็นพาร์ทเนอร์ในตรงนี้ค่ะ,ะแล้วเราอยากแบบว่าอยากขอบคุณอะไรการละกันอีกนอกเหนือจากนี้ไหมจริงๆเราขอบคุณกันบ่อยอยู่แล้วใช่เรา <laughs> เราคุยกันบ่อยจริงๆเราคุยกันบ่อยก็ล้วแบบเราเรามีแบบอมเคยบอกนะ้องแบบว่าเวลามีอะไรหรือว่าเขาเรียกอะไรอยากอยากให้คุยกันตรงตรง,ตรง คือไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องความที่แบบว่าความรู้สึกที่ดีที่เราแบบว่ามีอ่ะเราก็จะรีบบอกอยากขอบคุณก็ขอบคุณอยากขอโทษก็ขอโทษอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนเรารู้สึกโอ้ยดีจังที่แบบเธออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะอะไรโคกะคะ ก็เหมือนพี่ออมว่าเราเราจริงเราขอบคุณกันตลอดแบบเหมือนเวลาเราทํางานหรืออะไรบางงานเสร็จเราก็ยังจะขอบคุณกันเนาะแบบขอบคุณนะพี่ออมวันนี้แบบเก่งมากคือเราจะแบบเราจะชมกันแล้วก็เชียร์อัพกันเองวันนี้พี่ออมสวยมากอย่างเงี้ยเราเดิใส่เสื้อแล้วน่ารักสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบเชียร์อัพกันเองแล้วก็แบบชมกันเองแล้วก็เนาะแบบเราก็ต้องมีพลังใจเดินไปด้วยกันขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะขอบคุณไปกันนะ ได้ข่าวว่าเราได้ช่องทางการรับชมแล้วจะเป็นทางไหนก็สามารถรับชมได้ทางช่องอมรินทีวีช่อง34นะคะทุกวันเสาร์เวลา4ทุ่ม45ค่ะสําหรับช่องทางอันคัดนะคะก็จะมีวีทีวีกับกา้าอุลาล่าในเวลาเดียวกัน4ทุ่ม45เหมือนกันนะคะเราจะได้รับชมตอนแรกไหนเอ่ยก่อนที่วันที่5ก่อนจะเป็นพรีเมียร์ค่ะเป็น ep 0นะคะอันนี้ก็จะทําให้เราแบบรู้จักตัวละครมากขึ้นว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีการรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วตอนแรกเรา EP หนึ่ง EP หนึ่งวันที่12ตุลาที่จะถึงนี้แล้วค่ะแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงแล้ว12มีอะไรอีก12สามารถไปดูพร้อมกับพวกเราได้นะคะที่ไหนพี่อมที่ไหนที่เมเจอร์สุขุมวิทใช่ใช่แล้วมีมีกติกาอะไรออกมาหรือยังก็คือตอนนี้ที่อมทราบนะคะก็คือ60คนที่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าไปร่วมงานกับเรานะคะแล้วก็น่าจะมีฟอร์มไหมคะไม่แน่ใจให้กรอกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรร่วมรุ้นไปกับเราว่าใครจะเป็นผู้โชคดีถ้าจะไม่ผิด คือกรอกฟอร์มวันที่สามค่ะใช่ก็ต้องให้แฟนๆบอกว่าเตรียมวอร์มมิวรอเลยเตรียมลางานวนวัน <c oughs> ันเ <c oughs> สาร์าจะไม่ต้องล <c oughs> างานชอบบางคนทำงาน,นวันเสาร์ก็อาจจะรบก,กวนหน่อยนะคะ,อ,ะ <c oughs> อยากให้มาดูพร้อมกันเยอะๆเนา <c oughs> ะเราจะสปอยตอนแรกของเรายังไงบ้าง <c oughs> ตไมแรกหรอมาดูพร้อมกันดีกว่าอยากให้ดูพร้อมกันดีกว่าเจว่า สนุกทุกตอนจริงๆคุมรถมาเรายังไม่ได้ดูเลยนะเม่เราตั้งใจแต่เราตั้งใจ <laughs> แต่เราตัง <laughs> ต้ตงใจมากจริงๆคะ่ะอาถามเลยเราจะการันตีความออความหวานของเราไปแนทางไหนเพราะว่าระดับอยู่ระดับที่เท่าไหร่มันจะมันจะเป็นหวานแบบเผ็ดร้อนหรือหวานแบบเปรี้ยวซาจริงๆก็อยากให้ดูจริงๆอยากให้ติดตามใครอยากรู้อยากหอมดู <laughs> เราจะไม่โฆษณาเลยเหรอแอปเปิ้ลลูกนี้มันแบบรสชาติยังไงงัน้นเอาเป็นมวลรวมแล้วกันมันก็จะมีเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กใสๆแต่มันจะใสทั้งหมดไหมก็ถือนะคะว่ามันจะใสหรือเปล่าแต่ว่านอกจากาเรื่องเกี่ยวกความรักของพวกเราความรักแบบโรแมนติกแล้วก็ยังมีความรักแบบเพื่อนพี่น้องของเขาหน้ารักแต่อยากจะบอกว่าแอปเปิ้ลลูกนี้คือรสชาติครบนะจริงๆแล้วอันนี้สั้นยห่ะ บอกเขาหน่อยเอาบอกหร่อยก็ได้ไอเราก็ลกลัวเกินอมันจะมีรถติดขมนิดๆเรอ,อแล้วค่ะคลายหรอไม่คลายค่ะคืนเข้าไปลืนก็นะดูต่อไปอ,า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 อา่างั้นย้ำฝากแฟนๆอีกรอบนึงค่ะ Apple. กับแอปเปค่ะก็ฝากแอปเปิล l มลเลของพวกเราด้วยนะคะพวกเราทุกคนตั้งใจมากไม่ใช่แค่เราสองคนตรงนี้นะคะก็ยังมีทีมแก๊งใช่ทีมเพื่อนเทีมหลังบ้านทุกคนคือ ตั้งใจกับเรื่องนี้มากจริงๆหวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังเพราะว่าเนาะเราก็พยายามเต็มที่ค่ะแล้วก็ขอฝากอีกรอบหนึ่งช่องทางการรับชมของเรานะคะทั้งช่องอมรินทีวีช่อง34นะคะทุกวันเสาร์นะสี่ทุ่มสีหตั้งเวลารอยนะคะทุกคนอันคัดก็วีทีวีกับกาก้าอูลาล่านะคะก็เวลาเดียวกันสี่ทุ่มสีห้าแล้วก็ฝากติดตามกองทัพโปรดักชันไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ